ฮัลโหลรถเมย์เล่นเปล่าแรงนะ
นี่ครับ นี่ครับ เด็กชายกันตอนเด็กกับเด็กชายเตอร์
อะไรโต
เมย์เล่นเปล่า
อันนี้หัวหน้าทีม
เขา
นัมเบอร์วันภาคอีสานครับน้อง
ไม่เติมเข้ามา
เหี้ยระดับนัมเบอร์วันประเทศเลยนะน้อง
ๆรถเมย์ลาก่อยขอตีออกมา
ลาก่อยเอาเตะเผือก
เตอร์เขายังบอกว่าอ๋อแล้วไป
ให้เมย์มาเล่นด้วยดิ
อ้าวแล้วเตอร์อะ
ไม่มีเน็ตอ่ะ
เน็ตไอ้กัน
เดี๋ยวก็ปิงหนักเข้าไป
เออเดี๋ยวก็ปิงหนักเลยนะเว้ย
ขนาดเมื่อกี้ใช่มันสองคนแค่นี่เลย
เออ เชื่อมสองคนก็ปิงแดก
เฮ้ยเรนเดอร์อ่ะ
รถเมย์โปรรถเมย์ใช้ท่าหัวเราะเนาะพี่มาร์ค
มันใช้ทางเหรอ
เล่นมา
มันโปรไหน
กูไม่ได้
มึงเล่นฟรีไฟรอมาก่อนก็ได้
บอสจะเป็นเลนธรรมดาบอสจะกินอยู่
ได้
กูจะเก็บแรงมีปัญหาปะ
เก็บแรงอะมีปัญหาปะล่ะเนาะ
เออ
ไอ้
ไอ้แกมึงแบบสุด
หาย